ภาพที่หลายคนเห็นอยู่ตรงหน้าอาจดูเหมือนรถหุ้มเกราะธรรมดาคันหนึ่งที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนในพิธีสวนสนาม แต่ความจริงแล้วมันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในกองทัพลาวในช่วงเวลาที่กำลังมุ่งหน้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ยุคที่หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวเข้าสู่การแข่งขันทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศอย่างเข้มข้น รถหุ้มเกราะล้อยาง แปดคูณแปด รุ่นใหม่คันนี้คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ลาวเลือกใช้เพื่อยกระดับความพร้อมรบ ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ทางการทหารในเวทีสากล สิ่งแรกที่ทำให้หลายคนให้ความสนใจคือดีไซน์และรูปทรงของมันที่มีเส้นสายที่ดูทันสมัย ไม่ได้เป็นเพียงเหล็กหุ้มหนาแบบยุคเก่า แต่เป็นการออกแบบที่คำนึงถึงความคล่องตัว การพรางตัวและการเอาตัวรอดในสนามรบของยุคใหม่ จุดเด่นของรถหุ้มเกราะล้อยางประเภท แปดคูณแปด คือการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่ว สามารถเดินทางบนถนนทั่วไปหรือพื้นที่ขรุขระได้อย่างมั่นคงและรวดเร็ว แตกต่างจากรถถังสายพานที่หนักและเคลื่อนที่ช้ากว่า นี่คือเหตุผลที่ประเทศในภูมิภาคมากกว่า สิบ ประเทศเลือกใช้รถหุ้มเกราะล้อยางเพื่อทดแทนยานเกราะรุ่นเก่า ตัวรถใช้โครงสร้างหุ้มเกราะระดับป้องกันกระสุนอาวุธเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถติดตั้งชุดเกราะเสริมเพื่อเพิ่มระดับการป้องกันได้อีก ความยืดหยุ่นนี้ทำให้เหมาะทั้งสำหรับภารกิจลาดตระเวนคุ้มภัยแบบใกล้ตัว ไปจนถึงการเข้าสู่พื้นที่เสี่ยงภัยระดับสนามรบ การที่ลาวเลือกใช้รถลักษณะนี้หมายถึงการให้ความสำคัญกับการเคลื่อนย้ายกำลังพลอย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องพูดถึงคือระบบอาวุธของรถรุ่นนี้ ป้อมปืนติดตั้งปืนกลหนักอัตโนมัติที่ควบคุมด้วยระบบดิจิทัลจากภายในรถ ทำให้พลประจำรถไม่จำเป็นต้องเปิดตัวออกมาปรากฏบนหลังคารถเหมือนในอดีต ลดโอกาสถูกยิงซุ่มโจมตี มีระบบกล้องตรวจจับรอบทิศทางแบบกลางวันและกลางคืน พร้อมระบบเลเซอร์กำหนดเป้าหมาย ช่วยให้ยิงได้แม่นยำแม้สภาพแสงต่ำ สิ่งเหล่านี้คือเทคโนโลยีที่กองทัพยุคใหม่ให้ความสำคัญเพราะการมองเห็นศัตรูก่อน มักหมายถึงโอกาสรอดชีวิตที่มากกว่า สำหรับเครื่องยนต์และสมรรถนะการขับเคลื่อน รถหุ้มเกราะแบบ แปดคูณแปด ส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงกว่า สี่ร้อย แรงม้า ทำความเร็วบนถนนได้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งในพื้นที่ขรุขระได้ดีโดยไม่เสียจังหวะในการขนส่งกำลังพล ระบบกันสะเทือนแบบอิสระช่วยให้ลดแรงสะเทือนภายใน ซึ่งสำคัญมากสำหรับทหารที่ต้องเตรียมพร้อมต่อสู้ทันทีเมื่อถึงพื้นที่เป้าหมาย ความเสถียรในการเคลื่อนที่คือสิ่งที่บ่งบอกความเหนือกว่ายานเกราะรุ่นเก่าที่เคยมีอยู่ก่อนในลาว ด้านความจุการบรรทุกรถคันนี้สามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ แปดถึงสิบสอง นายขึ้นอยู่กับรูปแบบการติดตั้งภายใน พื้นที่ภายในถูกออกแบบให้พลประจำรถสามารถนั่งได้อย่างมั่นคง ลดอาการเมื่อยล้าระหว่างเดินทางไกล และมีช่องยิงสำหรับต่อสู้จากภายในได้หากจำเป็น แม้จะเป็นรายละเอียดที่ดูเล็กแต่ในสถานการณ์จริงมันคือความปลอดภัยที่อาจช่วยชีวิตได้ เมื่อมองในภาพรวมการเข้าประจำการของรถหุ้มเกราะรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซื้อยุทโธปกรณ์ใหม่เพื่อเพิ่มจำนวนเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคการพัฒนาด้านความมั่นคงที่จริงจังและเป็นระบบมากขึ้น ในอดีตลาวอาจถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีขนาดกำลังทหารไม่ใหญ่นักและใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเก่า แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเริ่มเปลี่ยน ประเทศต่างๆเริ่มเสริมกำลังเพื่อป้องกันความไม่แน่นอนลาวเองก็ต้องพัฒนาศักยภาพเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมนั้น ในด้านราคาประเมินรถหุ้มเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ประเภทนี้ในตลาดสากลอาจมีราคาระหว่าง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ถึง สาม ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับระดับเกราะอุปกรณ์เสริมระบบตรวจการและชนิดอาวุธที่ติดตั้งหากลาวจัดซื้อในรูปแบบโครงการระยะยาวหรือผลิตแบบประกอบในประเทศบางส่วน ราคาต่อคันอาจต่ำลงกว่าตลาดทั่วไป การลงทุนระดับนี้ถือเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อแข่งขันหรือกดดันประเทศเพื่อนบ้าน แต่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการปกป้องอธิปไตยของตัวเอง สิ่งที่หลายคนสงสัยคือการเข้ามาของเทคโนโลยีแบบนี้จะเปลี่ยนโฉมกองทัพลาวได้จริงหรือไม่ หากมองในมุมหนึ่งยานเกราะเพียงไม่กี่คันอาจไม่ทำให้สมดุลกำลังทหารเปลี่ยนอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่การพัฒนาแบบยั่งยืน เมื่อเริ่มมีรุ่นแรกก็หมายถึงอนาคตมีรุ่นที่สองมีการฝึกกำลังพลที่มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น มีโอกาสสร้างซ่อมบำรุง และอาจผลิตชิ้นส่วนภายในประเทศได้ถึงระดับหนึ่งในอนาคต สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เปลี่ยนความสามารถของกองทัพอย่างแท้จริง สำหรับภาพรวมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวไปสู่ยุคการแข่งขันในการยกระดับกำลังทางทหารในเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ ประเทศส่วนใหญ่เริ่มหันมาเน้นระบบที่เคลื่อนที่เร็วและปรับตัวได้ง่ายแทนการใช้อุปกรณ์หนักจำนวนมาก รถหุ้มเกราะ แปดคูณแปด คือมาตรฐานใหม่ของยุทธวิธีแบบทันสมัย ลาวการเลือกเส้นทางนี้จึงถือว่าสอดคล้องกับทิศทางของโลกทหารในปัจจุบัน บางคนอาจถามว่ารถคันนี้จะถูกใช้ในสงครามหรือไม่ ความจริงคือบทบาทหลักของมันในลาวอาจเป็นงานลาดตระเวนตามแนวชายแดน ปฏิบัติการต่อต้านภัยคุกคามแบบกองกำลังขนาดเล็ก หรือใช้ในการเสริมกำลังสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลช่วงเกิดภัยพิบัติ ยุทโธปกรณ์ทางทหารสมัยใหม่ไม่ได้มีไว้เพื่อสงครามเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างเสถียรภาพ การมาถึงของเทคโนโลยีนี้สะท้อนให้เห็นถึงการมองการไกลของผู้นำกองทัพลาวที่ต้องเตรียมพร้อมต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครรู้ว่าอีกสิบปีข้างหน้าภูมิภาคนี้จะเผชิญสถานการณ์แบบใด ประเทศที่เตรียมตัวไว้ก่อนย่อมมีความพร้อมในการป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้มากกว่า เรื่องนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการนำเสนอรถหุ้มเกราะใหม่คันหนึ่ง แต่คือเรื่องราวของประเทศที่กำลังก้าวข้ามอดีตและสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของตัวเอง การพัฒนาไม่เคยเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เริ่มจากก้าวเล็กๆที่ถูกต้องและมั่นคงเช่นเดียวกับรถคันนี้ที่กำลังก้าวไปข้างหน้าบนถนนที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง